หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง งานบ้าน เรื่องการจัดการงานบ้านอย่างมีระบบ การจัดห้องครัว และการจัดตู้เย็น วิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โดยคุณครูพัทธนันท์ จิตต์อำไพ การจัดการงานบ้านอย่างเป็นระบบ การจัดการงานบ้านอย่างเป็นระบบนะคะ เป็นกระบวนการทำงานตามลำดับขั้นตอน ซึ่งสามารถสั่งงานติดตาม ควบคุมและตรวจการทำงาน จนได้ผลที่มีคุณภาพ ช่วยประหยัดเวลา แรงงาน และค่าใช้จ่ายในครอบครัว เรามาดูกระบวนการทำงานนะครับ กระบวนการทำงานก็มีกระบวนการดังนี้ หนึ่ง การวางแผนการทำงานนะครับ เป็นการทำงานที่ทำงานตามขั้นตอน ทำงานตามเป้าหมายวิธีการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงาน เวลาที่ใช้ในการทำงาน และผู้รับผิดชอบงานแต่ละงาน สอง การทำงานบ้านตามแผนที่วางไว้ เป็นการทำงานตามแผนงานที่กำหนดไว้ ซึ่งช่วยลดความสับสนและความผิดพลาดในการทำงานได้นะครับ สาม การประเมินผลงาน เป็นการตรวจสอบว่างานที่ทำมีข้อบกพร่องหรือไม่ ถ้ามีก็ต้องปรับปรุงแก้ไขดังแผนผังดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือเราจะมีการวางแผนนะครับ เอ่อ ตามลำดับขั้นนะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะทำงานนะครับ ตามที่เราวางแผนไว้ จากนั้นจึงมีการประเมินแผนนะครับ ที่เราได้ทำในที่นี้ก็คือเป็นการกวาดบ้านนะครับแผนการทำงานบ้านที่ดีนะครับ แผนการทำงานบ้านที่ดีควรมีลักษณะดังนี้นะครับ หนึ่ง เรียงลำดับความสำคัญของงานนะครับ ว่างานใดมีความสำคัญเป็นอันดับแรกและงานใดมีความสำคัญรองลงมานะครับ สอง ระบุวันเวลาและกิจกรรมในการทำแผนงานอย่างละเอียด เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจได้ง่ายและเข้าใจตรงกัน สาม ระบุผู้รับผิดชอบในการทำงานแต่ละงาน โดยเลือกให้เหมาะสมกับวัย ความสนใจ ความสามารถหรือว่าเวลาว่างของผู้รับผิดชอบงานนั้นๆนะ สี่ นะครับ จัดสรรเวลาให้เหมาะสมกับงาน โดยงานที่ใช้แรงงานมากและใช้เวลานาน เช่น พรวนดิน ตัดหญ้า ตักน้ำ ทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ ก็ควรทำในเวลาเช้านะครับ หรือทำเฉพาะวันหยุด ส่วนงานที่ใช้แรงงานน้อยและใช้เวลาไม่มากนัก เช่น การปัดกวาดเช็ดถูนะครับ ก็ควรจะทำทุกๆวันนะครับ ห้า ต้องจัดสรรเวลาว่างรวมกันนะครับ หลังจากทำงานบ้านแล้วเพื่อให้สมาชิกในครอบครัวได้พูดคุย และทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น ดูโทรทัศน์ออกกำลังกายฟังเพลง รับประทานอาหารร่วมกันนะครับ เช่น รับประทานอาหารเย็นนะครับ หก วางแผนงานที่กำหนดไว้ ว่าต้องปรับปรุงหรือมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จะได้เกิดความเหมาะสม และเจ็ดนะครับ แผนงานที่กำหนดไว้ เรามาดูนะครับในเรื่องของทักษะการจัดงานบ้านนะครับ ทักษะการจัดการก็หมายถึงความพยายามของบุคคลที่จะจัดระบบงานในการทำงานเป็นรายบุคคล และก็จัดระบบงานในการทำงานกลุ่ม เพื่อให้ทำงานสำเร็จตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ทักษะการจัดงานบ้านนะครับ จึงเป็นการทำงานบ้านด้วยตนเองเพียงคนเดียว หรือทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัวอย่างเป็นระบบประณีตและมีความคิดสร้างสรรค์ รู้จักใช้พลังงานและทรัพยากรในการทำงานเช่น ไฟฟ้าน้ำกระดาษนะครับ อย่างประหยัดและคุ้มค่า เพื่อให้งานสำเร็จตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ โดยนำความรู้เรื่องการจัดงานบ้านอย่างเป็นระบบ และเขียนแผนการทำงานบ้านมาประยุกต์ใช้กับงาน แต่ละงานที่จะทำด้วย การจัดห้องครัว เรามาดูวิธีการจัดห้องครัวกันนะครับ ว่าเราจะเรียนรู้อะไรกันบ้าง การจัดห้องครัวนะครับ เป็นห้องที่ใช้เตรียมอาหาร ประกอบอาหาร จัดวางและเก็บสิ่งของเครื่องใช้ในครัวต่างๆ และบางครอบครัวนะครับ อาจมีโต๊ะรับประทานอาหารในห้องครัวด้วย หนึ่ง การจัดวางสิ่งของใช้ในครัวนะครับ การจัดวางสิ่งของใช้ในห้องครัวในตำแหน่งที่เหมาะสม จะช่วยให้เดินเข้าออกได้สะดวก มีความคล่องตัวในการทำงาน ดูแลรักษาและทำความสะอาดได้ง่าย โดยมีแนวทางดังนี้นะครับ เรามาดูการจัดวางสิ่งของเครื่องใช้ในห้องครัวกันนะครับ ดูจากซ้ายไปขวานะครับ จากบนลงล่าง การจัดแบบชิดผนังด้านเดียวนะครับ หรือการการจัดแบบเส้นตะเส้นตรง นิยมใช้กับบ้านที่มีเนื้อที่จำกัดนะครับ การจัดชิดผนังสองด้านนะครับ หรือจัดแบบตัว แอล ใช้กับห้องครัวลักษณะแคบและยาวนะครับ ตามผังนะครับ การจัดแบบชิดผนังนะครับ สามด้าน หรือแบบตัว ยู นะครับ เหมาะสมกับห้องครัวที่มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่า และการจัดแบบเส้นขนานนะครับ ใช้สำหรับห้องครัวที่มีประตูสอง สองด้านนะครับ อยู่ตรงข้ามกันนะครับ ก็ดูตามผังนะครับ เราก็สามารถจัดห้องครัวของเรานะครับ ได้ตามลักษณะของเอ่อห้องที่เรามีอยู่นะครับ บางบ้านก็อาจจะจัดแบบด้านบนซ้ายนะครับ ด้านบนขวานะครับ หรือบางบ้านก็อาจจะจัดแบบด้านล่างซ้ายและด้านล่างขวา ก็แล้วแต่ขนาดของห้องด้วยนะครับ มันก็เป็นเกณฑ์ในการที่เราจะจัดห้องครัวของเรานะครับ ซึ่งครูก็ได้นำภาพมาประกอบนะครับ ดังที่นักเรียนก็จะได้เห็นกันต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นการจัดห้องครัวนะครับ ลักษณะแบบต่างๆนะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่าภายในห้องครัวนะครับ ก็จะประกอบด้วยเครื่องใช้ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยชามนะครับ เอ่อ สถานที่ในการที่จะเตรียมนะครับ อาหารนะครับ เคาน์เตอร์นะครับต่างๆนะครับ ที่วางนะครับ หรือแม้แต่เอ่อเตานะครับ หรือว่าที่จะปรุงอาหารนะครับ จะมีเตาอบเตาแก๊สนะครับ ในบางรูปภาพที่ผ่านมาแล้วก็จะมีโต๊ะรับประทานอาหารอยู่ในห้องครัวร่วมด้วย ก็แล้วแต่การจัดของแต่ละบ้านนะครับ ส่วนในข้อสองนะครับ การจัดเก็บอุปกรณ์ประกอบอาหารและรับประทานอาหารในห้องครัวนะครับ อุปกรณ์การประกอบอาหารและรับประทานอาหารในห้องครัวนะครับ ที่ล้างสะอาดและผึ่งให้แห้งแล้ว ก็ควรจะจัดเก็บอย่างนี้นะครับ หม้อหรือลังถึงนะครับ คว่ำไว้บนชั้นวางหรือเก็บไว้ในตู้โปร่งนะครับ ครก คว่ำไว้บนชั้นวางโปร่ง สากและเขียงวางไว้ข้างๆกัน กระทะตะหลิวทัพพีนะครับ และกระชอนที่มีรูสำหรับแขวนใกล้แขวนไว้บนชั้นที่แขวนนะครับ ส่วนที่ไม่มีรูแขวนใกล้วางไว้ในที่วางของมันนะครับ มีดเก็บไว้ในที่เสียบนะครับ เพื่อป้องกันคมมีดกระทบกันและเสียคมมีด จานชามถ้วยนะครับ คว่ำไว้บนชั้นวางโปร่งหรือเก็บไว้ในตู้นะครับ ส่วนต่างๆเราก็เก็บไว้ในภาชนะที่เหมาะสมนะครับ ส่วนอันที่สามนะครับ ก็ได้แก่การจัดเก็บเครื่องปรุงข้าวสารและอาหารแห้งในห้องครัวของเรานะครับ หลังใช้งานแล้วก็ปิดฝาขวดหรือภาชนะเครื่องปรุงรส ข้าวสารและอาหารแห้งนะครับ ให้แห้งสนิทนะครับ แน่นสนิทด้วย ก่อนนำไปจัดเก็บดังนี้นะครับ ขวดเครื่องปรุงรสวางรวมกันไว้บนชั้นวางหรือใกล้เตานะครับ ปรุงอาหารเพื่อให้หยิบใช้ได้สะดวก ข้าวสารน้ำตาลเกลือกะปิ วางไว้ในที่โปร่งนะครับ ไม่อับชื้นและไม่ร้อน หอมกระเทียมแขวนไว้ในที่โปร่งหรือวางไว้ในตะกร้าโปร่งนะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องวุ้นเส้นก็เก็บไว้ในตู้ที่มีประตูปิดนะครับ ดังนั้น สิ่งต่างๆที่คุณครูได้พูดไปนี้นะครับ นักเรียนก็คงจะเห็นบ้างนะครับ ในครัวที่บ้านของนักเรียน แล้วก็หวังว่านักเรียนจะจัดและเก็บได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับ เรามาดูการจัดตู้เย็นกันต่อเลยนะครับ บ้านของนักเรียนนะครับ ก็คงจะมีตู้เย็นกันอยู่นะครับ วิธีการนะครับในการจัดตู้เย็นเขาก็บอกว่าตู้เย็นเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้เก็บรักษาอาหารให้คงความสดไว้และไม่เน่าเสียใน ระยะเวลาหนึ่งนะครับ เพื่อรอการนำมารับประทานหรือประกอบอาหาร การใช้ตู้เย็นอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยทำได้โดยการไม่เปิดปิดตู้เย็นบ่อยๆ นะครับ จะทำให้เอ่อน้ำแข็งในช่องน้ำแข็งเนี่ยนะครับ หรือว่าความเย็นในตู้เย็นเนี่ยมันระเหิดออกไปนะครับ ดังนั้นการละลายน้ำแข็งในช่องทำน้ำแข็งทุก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ยนะครับ ก็ควรจะทำกันนะครับ หรือว่าการทำความสะอาดชั้นวางต่างๆในตู้เย็นอย่างสม่ำเสมอ และการจัดวางอาหารให้เป็นระเบียบนะครับ จะช่วยทำให้อุณหภูมิที่เหมาะสมในช่องและชั้นวางภายในตู้เย็นนะครับ เพราะอาหารแต่ละชนิดก็มีลักษณะและระยะเวลาในการเน่าเสียนะแตกต่างกันไปนะครับ การจัดตู้เย็นนะครับมีแนวทางดังนี้นะครับ หนึ่ง นะครับ ช่องแช่แข็งนะครับ อุณหภูมิโดยประมาณเนี่ย สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ เป็นช่องที่มีความเย็นมากที่สุด เหมาะกับการแช่อาหารแช่แข็งต่างๆ เช่น ไอศกรีมน้ำแข็งนะครับ สอง ช่องใต้น้ำแข็งนะครับ หรือว่าช่องใต้ ช่องแช่น้ำแข็งเนี่ยนะครับ อุณหภูมิประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง องศาเซลเซียสนะครับ ใช้เก็บอาหารประเภทปลาเนื้อแฮมนะครับ ไส้กรอก อาหารทะเลต่างๆ โดยก่อนแช่ก็ควรห่อปิดไว้ให้มิดชิด สาม ช่องเก็บของโดยทั่วไป อุณหภูมิจะอยู่ประมาณ สองถึงห้า องศาเซลเซียสนะครับ เหมาะสำหรับเก็บของที่บริโภคหรือใช้ไม่หมด แล้วต้องการนำมาใช้อีกเช่นขนมหวาน อาหารสำเร็จรูป ยา และไม่ควรนำอาหารหรือขนมที่ซื้อมาแช่ทั้งถุงนะครับ ควรเปลี่ยนใส่ภาชนะที่สะอาด มีฝาปิดมิดชิดก่อนนะครับ จึงนำไปเก็บในตู้เย็นนะครับ แล้วครูก็ขอเสริมว่าเราก็ควรจะหมั่นตรวจดูนะครับ อาหารอะไรที่เราทานไม่หมดและนำไปเก็บแช่ไว้นะครับ ถ้ามันนานมากแล้วนะครับ เราก็ควรจะเก็บทิ้งนะครับ หรือเราไม่ควรจะใส่ ของที่เราต้องการเก็บไว้นะครับ เอ่อ จนมันแน่นมากเกินไป เพราะว่าในการที่ตู้เย็นเนี่ยจะทำให้อุณหภูมิความเย็นนะครับ อาหารนั้นเย็นโดยทั่วถึงเนี่ยจะเป็นไปได้ยาก แล้วมันจะทำให้ตู้เย็นเนี่ย ต้องใช้นะครับ เอ่อ กระบวนการในการที่จะทำให้เกิดความเย็นเนี่ยมากขึ้น มันก็คือการทำให้เกิดการกินไฟฟ้า จะทำให้ไม่ประหยัด หรือแม้แต่ในตู้เย็นอาหารนั้นก็อาจจะบูดเน่าเสียได้ เพราะความเย็นไม่ทั่วถึงกันนั่นเองนะครับ สี่ นะครับ ช่องแช่ผักและผลไม้ อุณหภูมิจะอยู่ประมาณที่ หกถึงแปด องศาเซลเซียส เหมาะสำหรับบรรจุผักและผลไม้ทั้งหมด หรือผักและผลไม้ที่ปอกเปลือกแล้วห่อหุ้มด้วยพลาสติกหรือถุงนะครับ ส่วนผักที่เป็นใบเช่น ผักชีขึ้นช่าย ควรเด็ดใบเน่าเสียทิ้งก่อน แล้วจึงนำไปห่อด้วยใบตอง หรือใส่ถุงเก็บ โดยไม่วางถุงทับซ้อนกัน เพราะจะทำให้ผักช้ำได้ ห้า ช่องประตูปิดเปิดบานพับนะครับ เหมาะสำหรับวางของที่หยิบใช้ง่าย เช่น ไข่ น้ำดื่ม นม น้ำผลไม้ เป็นต้นนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้รับชมสื่อนะครับของการเรียนในวันนี้ไปแล้วนะครับ ในช่วงต้น ช่วงต่อไปนะครับ กลับมาพบกับครูในการสรุปแล้วก็มอบหมายงานกันนะครับ